แล้วตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะอัสดงลาลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีภารกิจที่จะมา เยี่ยมเยียนคุณป้าอองซานนะครับซึ่งอยู่ในวัยเดียวกันกับคุณแม่ของผมผมขอเรียก คุณป้าอองซานว่าคุณแม่ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณแม่อองซานครับ
สวัสดีครับ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เก็บมะผางหวาน
มะผางหวานเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆอ๋อ
มะผางหวาน
อันนี้มะผางหวานมันจะมีมะผางอะไรอีกครับมะผางหวาน
มี มะฝางส้ม
มะอะไรนะครับ
มะฝางส้ม
อ๋อก็มีมะผางส้ม
มะฝางส้มมะฝางหวาน
มะผางหวาน อ๋ออันนี้ก็คือสำเนียงบริติชนะครับถ้าเป็นสำเนียงอเมริกาก็จะเรียกประมาณมะยงชิดอ๋อนะครับคุณแม่อองซานปลูกไว้ประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
8 9 9
8 9 9 9
8 9 9 8 9 9
อ๋อก็คือประมาณ 8 8 9 ต้น
9 8 9ต้น
อ๋อครับผม
8 9 บ้านทางนี้เขาบอกว่า899
อ๋อ 9 9 9
ก็เป็น 9 9หนึ่งคือต้น
อ๋อ9ก็คือต้น
9หนึ่งเขาก็ว่าต้นนั่นแหละบ้าน
ครับผมอันนี้ปลูกไอใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับกี่ปีครับประมาณก่อนที่มันจะออกหน่วยเนี่ยครับ
ประมาณ ประมาณ3 ปี
3 ปี
ปะ 3 ถึง 4 ปี
โอ้เหรอครับอันนี้เก็บไป กินหรือว่าไปขายหรือว่าอะไรยังไงครับเนี่ย
ก็เอาไปขายบ้างแบ่งให้พี่น้องกินบ้างเพื่อนบ้านกินบ้าง
อ๋อครับผม อันนี้หวานทุกต้นไหมครับหรือว่า
หวานทุกเก้านั่นแหละ
อ๋อหวานทุกเก๊าคือบางเก๊าก็อาจจะ
เออบางอาจจะส่งบ้าง
ส้มบ้างอะไรมั่งเนาะ ก็ศูนย์กันไปอ่ะนะ
บางเก้าก็หวาน
ครับผมเดี๋ยวผมขอไป ที่หน่วยนั้นนะครับใกล้ๆเดี๋ยว
หน่ วย
เดี๋ยวคุณแม่องซานค่อยๆค่อยๆฮุด
ดีๆหน่วย ค่อยๆหดเหรอ
ครับใช่ครับ
เอออ๋อแม่ค่อยๆหดนะ
อ๋อ อันนี้ถ้าเราไปขายเนี่ยมันจะ ยังไงครับเขาคิดยังไงโลเท่าไหร่ครับราคา
เป็นกิโลละประมาณ35 หรือ 40 บาท
คุณแม่องซานครับอย่างลูกเล็กๆเนี่ยมันสามารถที่จะเด็ดได้ไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่มันยังไม่ดีกินมันยังเล็กอยู่มันยังน้อยอยู่
อ๋อก็คืออย่างนี้มัน ยังไม่ดีกิน
ยังไม่ดีกินมันยังน้อยอยู่
มันอ๋อมันเหมือนแก่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แกนมันหนุ่ม
อ๋อมันหนุ่ม ต้องเอาไอ้แก่นแก่ๆอย่างนี้ดีกินแล้วยังครับเนี่ย
แก นี่ดีกินแล้วเนี่ยมันหวานแล้วเนี่ย
ครับผม
แม่ก็พังเมียบ้าน
อ๋อเมียบ้านเพราะว่านี่มันแรงแล้วนะครับที่
ละ เออ มันแรงแล้วมัน
คุณแม่องซานบอกว่าเฮ้ยทำด้วยเหตุผลอะไรถึงว่าต้องรีบเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันใกล้ที่จะตะวันจะตกดินแล้วเนาะแม่เนาะ
มันก็จะค่ำแล้วมัน
มันค่ำมัน
แม่ก็พังเมียบ้าน
มันลำบาก <laughs> พังนี่ก็คือตกใจนะครับบางครั้งว่า
พังก็รีบพังแล้วก็รีบรีบ
รี บพัง
รีบนี่แม่บ้าน
เดี๋ยวไปต้นไหนอีกคุณแม่
ไปเถอะ ต้นปุ้น <laughs> มาต้นปุ้นมาต้นเพะ
ต้นปูน ต้นเพก่อน
ต้นเพะ
เรามาต้นเพก่อนที่จะไปต้นปูนนะครับท่านผู้ชม
ต้นเพะก่อนเอา
ต้นเพก่อนก็ได้โอ้โหอันนี้มันออกแบบ ต่ำๆเลยนะครับเนาะ มันไม่ได้สูง คือต้นมันก็ไม่ได้สูงจังลั่งอะไรมากมายนะคุณแม่เนาะ <laughs>
มันก็ไม่สูงจังล่ะ
ครับอย่างเนี้ยเห็นไหมมันเหมือนจะจูดินเลยอ่ะใช่ป่ะ
นี่มันเก็บเลียดินแล้วลูกเนี่ย
ครับผม
มัน
คุณแม่เก็บได้เลยนะฮะผมจะไม่รบกวนเวลาคุณแม่โอ้โหอย่างนี้ก็
แม่ก็ฟังกลับบ้านเนี่ย
อันนี้ได้พ่นยาอะไรไหมครับ
ไม่ได้พ่นอะไรเลย
อ๋อเหรอครับน้ำได้ให้ไหมครับเนี่ย
ไม่ให้น้ำตอนฝนตกนั่นแหละถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้กินน้ำมันหรอก
อ๋อก็คือปล่อยธรรมชาติไป
ปล่อยธรรมชาติมันอยู่
อ๋อก็คือถ้าฝนตก
ฝนตกต้นก็
ต้นมะผางนี่ก็จะ เหมือนว่าก็ได้กินน้ำก็
ได้กินน้ำฝนไม่ตกก็ มันก็
แล้วแต่มันเลย
แล้วแต่
บางครั้งมันก็ ตายก็มี
ตายก็มี
เพราะว่ากว่าจะออกจากบ้านคุณแม่องซานมาเนี่ยมาถึงตรงนี้มันก็ไกลมากนะ
ไกลประมาณ3-4 โล
คุณแม่องซานครับถ้าจากบ้านมาตรงนี้เนี่ยมาเก็บมะผางหวานเนี่ยคุณแม่มายังไงครับเดินหรือว่ายังไงครับ
แม่ขี่รถเคี่ยงมาลูก
อ๋อขี่รถเคี่ยง
นั่งรถเคี่ยงมาแม่ขี่รถเคี่ยงมา
ครับผม โอ้อย่างนี้นี่ถือว่าได้เยอะหรือยังมาเก็บทุกวันไหมครับปกติ
ไม่ทุกวันก็ 2-3 วันหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
ครับผม
มาเตี้ยหนึ่ง
อ๋อมาเตี้ยหนึ่งครับผมอย่างเงี้ยคุณแม่อันเนี้ยมันคือมันเป็นไงอย่าง
อันนี้มันแห้งมันแห้งกินไม่ได้มันแห้งแล้วแมงกินมันแมงกัดมันแมงกัดมัน
ไม่ได้ อ๋อ แม งอะไรครับคุณแม่พอจะทราบไหม
แมง บางในบางอะไรไม่รู้
บางใน
บางใน
โอ้บางในไอ้บางนี่ผมเข้าใจไหนนี่คือมันลักษณะตัวมันจะเป็นยังไงครับคุณแม่องซันใน
บาง ในก็เหมือนกับกระรอกน้องบ้าง
คุณแม่เอาเนอหมวกต่ำๆนี่มันบังหน้าคุณแม่อย่างนี้เนี่ยนี่เห็นไหมครับคุณแม่อันนี้
มาฟางหวาน
มะผางหวานนะครับอันนี้คือสำเนียงบริติชนะครับถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันก็จะพูดว่ามะยงชิดประมาณนั้นนะครับ
มะฟางหวาน บ้านเราก็ว่า
ลอง
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้คุณแม่สามารถที่จะขบ ลองชิมดูได้ไหม
เอาได้เอาแม่ชิม
อ๋อได้อ่อนเนาะ เอาสักหน่อยก็แล้วกันนะเอาไปช่วยก่อนไหมคุณแม่ผมว่ามันอาจจะเป็นขี้ฝุ่น
เอาไปล่างก่อนเนาะ
ครับเอาไปล้างก็ได้ครับผมว่า
<laughs>
<laughs> อันมันจะกินยาก คุณแม่องซานจะเก็บอีกเยอะไหมครับ
แม่จะเก็บให้หมดเสี่ยงเลยวันเนี้ย
อ๋อก็คือให้เสี่ยง
ให้มันหมดวันนี้เลยให้มันเสี่ยงวันนี้เลย
อ๋อได้นะครับต่อไปต้นไหนดีคุณแม่
ต้นปูน
อ๋อปูนครับปูนก็คือโน้น
เออ
อ่ะเดินตาม คุณแม่องซานไปเลยนะครับ โอ้โหมันก็เยอะหน่อยนะคุณแม่เนาะ
มันก็เยอะ
โอ้โหอันนี้ต้นนี้อันนี้มันทำไมมันใบสีเขียวแก่บ้างอ่อนบ้างครับคุณแม่องซาน
มันถ้ามันป่งใบเยอะมันก็มี ลูกนิดเดียวน้อยเดียว
หมายถึงมันป่งคือยังไงครับ
มันป่งใบอ่อนเนี่ยมันป่งใบแล้วก็มัน
อ๋อก็คือมันผลัดใบการป่งก็คือเหมือนการออกใบใหม่ขึ้นมา
เออ ออกใบใหม่แล้วก็
อ๋อ
ผลมันก็ไม่มีเยอะมันก็มีแต่ใบอ่อน
ผลก็คือหน่วยมันนะ
หน่วยมัน
ครับ
ก็ไม่มีเยอะ
อย่างเงี้ยคุณแม่โอ้สวยมากเลยคุณแม่ผมขอถ่ายใกล้ๆนิดให้ท่านผู้ชม แฟนเพจปนหยิบได้หันนะครับ สวยมากเลยอย่างนี้นี่ถือว่าหน่วยสมบูรณ์ไหมคุณแม่ คุณแม่ฮุดมาเลยกันนะ
สมบูรณ์หน่วยหนึ่งไม่สมบูรณ์หน่วยหนึ่ง
อ๋อมันสมบูรณ์หน่วยหนึ่งไม่สมบูรณ์หน่วยหนึ่ง
เออ
หน่วยนี่คือเหมือนการ ออกหน่วยเนาะ
ออกหน่วยออกผลไง
อ๋อผมก็นึกว่าออกหน่วยปฏิบัติการนอกพื้นที่อันนั้นอะไรครับเดี๋ยวแป๊บ โอ้โหคุณแม่ตาดีมากเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่ก็คือ
นี่มันบ่มอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อครับครับเอาเลยครับคุณแม่เด็ดออกมาเลยนะคุณแม่องซาน
อันนี้มันบ่มอยู่ข้างใน
แล้ววันนี้คุณแม่เอาอะไรมากินแรงครับเนี่ย
แม่ว่าจะผักเหียกยำผักเหียก
ยำผักเฮียก ต้องมีใส่อะไรไหมครับยำผักเฮียกเนี่ย
ใส่ พริกป่นปลาร้าต้ม
แล้วผมหมายถึงหมู ปลาหรือต้องใส่
แล้วใส่ปลาทูเข่ง
อ๋อแล้วครับ
แล้วก็ใส่ พริกผักชีหอม
แป๊บหนึ่งนะคุณแม่ก็ใส่ไปเรื่อยแต่อย่ามาใส่ผมก็แล้วกันนะ อันนี้ก็เรากำลังมองหาเหมือนแรนดอมเนาะเพราะว่า
มอง มองหาอยู่ตรงนี้แก่นหนึ่งอยู่ตรงนี้แก่นอยู่
อ๋อไหนแก่นหนึ่งครับ
นี่แก่นหนึ่ง
ตกลงเรียกว่าหน่วยหรือแก่นครับเนี่ย
แก่น
คุณแม่ทำการฮุดได้เลยนะฮะ โอ้โหนี่สุดยอดนะครับอันนี้คือเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ
นี่ฟัง
โอ้มุมนี้สวยมากเลยคุณแม่ คุณแม่ย่างจ้าๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้มันมีหลายเกานะคุณแม่นะ
ยัง เหรียญเหลืออีกเก้าหนึ่ง
อันนี้เกาหนึ่ง
เก้าเหรียญนี้เก้าหนึ่ง
เกาหนึ่งก็คืออีกต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งนี่คือ
อ๋อไฟนอลและต้นสุดท้าย อันนี้ก็คือ มะผางหวานสดๆเลยนะครับอันนี้มันแมงหรือว่าอะไรครับ
นี่ มีแมงคุยมัน
แมงมันคุยอ๋อแมงคุยก็คือแมลงมารบกวน
คือมันคุย รบกวนอันนี้จะเก็บไป
เอ๊ะเดินเซนิดหนึ่งนะคุณแม่
ยังไม่ได้กินจาก โป้งเลยเนี่ย
ได้ดื่มอะไรมาบ้างไหมครับเนี่ย
แม่ไม่ได้ดื่มเลยวันนี้
อ๋อไม่ได้ดื่มเนาะ
แม่คิดว่าจะเอาสักกึบตอนเย็นนะ
<laughs> ได้คุณแม่แต่คุณแม่นี่ไม่เท่าไหร่คุณลูกนี่หลายกึบแล้วนะครับคุณแม่ อุ้ยใส่ ยูนิฟอร์มเหมือนกันเลยเนี่ยเสื้อลายเนาะแม่คนนะเอ้ย
เป็นทีม
อันนี้เอ้ยคุณแม่อันนี้เกาอะไรครับเนี่ย
นี่เก้ามากล้วยเปา
ฮะ
มากล้วยเปา
กล้วยเปาคือ
มากล้วยเปาคือฝรั่ง
ฝรั่งมันอันเดียวกันไหมคุณแม่ไอ้มะกล้วยเปากับมะแก้วอะไรเนี่ย
เอออันเดียวกันนะ
อ๋อเหรอครับ
พอบ้านเฮามากล้วยเปาบ้านเฮาว่ามากล้วยเปา
ไอ้น้ำมือเขาห้องมะกล้วยเปา
กล้วยเปา
บ้านผมห้องมะกล้วยแก้ว
เออแต่ภาษากลางเขาว่าฝรั่ง นี่ของเมียงน่ะมันเกิดเองน่ะ
อ๋อก็ครับ
เออไม่ได้ปลูก
อ๋อคุณแม่ไม่ได้มาปลูก
ไม่ได้มาปลูกมา
คือมันป่งขึ้นมาเอง
ปลูกเอง
อ๋อครับผม
ของเมียเนาะ
ครับผม
อีแม่พ่านกลัว
พ่าน
เออแม่พ่านกลัวฝนกลัวลม
อ๋อครับผมได้ครับพ่านคืออะไรครับพ่าน
พ่านคือกลัวกลัว
อ๋อพ่านนี่คือกลัว
แม่พ่านแม่พ่านล้าง
อ๋อเป็นสำเนียง British British ก็คือพ่าน
เออ แม่พ่าน
นะครับถ้า เป็นสำเนียงอเมริกันก็คือกลัว คุณแม่เอามะผางไปช่วยดีกว่านะ
เออ
ไอ้ช่วยนี่คืออะไรนะครับหมายถึงว่าขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรครับ
ล้าง เอาช่วยหมายความว่าล้าง
อ๋อเหรอครับ
ล้าง
ครับผมล้าง
ล้าง
ช่วยดีๆนะช่วยให้หมดนะคุณแม่นะ ช่วยคนเดียวได้ไหมฮะผมไม่ช่วยได้ไหม
อันนี้นะโค้ด
โอ้ <laughs> โอ้คุณแม่จะเล่นน้ำกรดล้างแล้วนะครับอันนี้คือที่เขาไปหยอดยาง
หยอดยาง
อ๋อเหรอครับ แต่เรามาล้างมะผางไม่ได้ คุณแม่จะพาผมไปไหนครับเนี่ย โอ้มันอยู่หลืบเนาะ โอ้อ๋ออันนี้ก็คือ
นี่แท่ง
เป็นท่อฮะ
เป็นแท่งเขาเรียกว่าแท่งน้ำ
ครับ
แท่งน้ำเก็บน้ำตอน
แท่ง
แท่งเก็บน้ำฝนไว้
โอ้แท่งก็คือเหมือนเป็น
ท่อเก็บน้ำแท่งน้ำ
แท่งแต่ว่าถ้า British เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม British นี่จะออกเสียงว่าแท่งแต่ถ้าอเมริกันจะออกเสียงว่าแท้ง
แท่ง แท่ง
แท้งน้ำ
แท่งน้ำแท่งน้ำ
แท้งน้ำเนาะ ช่วยได้หรือยังครับตอนนี้
เอาละเอาเนาะ
ฮะคุณแม่ช่วยแล้วเหรอ
ช่วยแล้ว
ช่วยไหนไหนผมดูนะ
ไม่มีนะ
โอ้ให้ตายเถอะท่านผู้ชมช่วยด้วย อ่ะคุณแม่
ไหน
รับประทานให้ท่านผู้ชมได้ดูจะเป็นไงครับ โอ้โห
หวานเย็น
เหรอ
กรอบมันกรอบดีหวาน
ไอ้หวานไม่เท่าไหร่ไอ้เย็นมันมาจากอะไรครับ
มันเย็นมาจาก รสมันไง
อ๋อรสชาติ
รสชาติของมันเย็นหวาน
อ๋อมันจะหวานเย็น
หวานเย็นแล้วก็กรอบดี
ครับผม เอาอีกสักกึ๊บครับ เคี่ยวดีไหมครับคุณแม่ยังเคี่ยวดีอยู่ไหมคุณแม่องซาน
โอ้เขี้ยวแม่ไม่สึกหรอหรอก
อ๋อก็คือ
เขี้ยวแม่มันอด
เหรอครับโอ้โห
เป็นเขี้ยวนี่
เคี่ยวอดด้วยก็คือหมายถึงว่าเหมือนฟันแข็งแรงก็คือเที่ยวอด
<laughs> ฟันแข็งแรง
ก็คือไม่ได้ไอ ไม่ได้มีเขี้ยวเป็นแมงอะไรอะนะ
ไม่มีแม่แปรงฟันทุกวันเช้าเย็น
เขี้ยวไม่ได้เป็นแมง อ๋อเช้าเย็นทุกวัน
ทุกวัน
ครับอ่ะอีกสักคำคุณแม่เดี๋ยวจะไปแล้วเพราะนี่ก็มืดแล้ว